สวัสดีเด็กๆ จะไปไหนกันหรือ ฮะ สิไปไสกัน ยืนอออยู่เนี่ย สิกลับบ้านก็บ่กลับ ถ่าไผ นะ สิไปไสกัน บ่ไปบ้านหรือ ไปแม่ ไปนำเขาแม่ ไปแม่ โอ้ย บ่ไปอีก เอา ไฟไหม้อยากบอกย่านเนาะ งัวก็ได้นี่ ไฟไหม้เห็นบ่ ไฟไหม้หญ้าน่ะ บ่ย่านไฟไหม้ขาบ่ ระวังเด้อหั่น บ่ได้น้อยนะ เขาสุมไฟ สุมหญ้าแห้งนะ ระวังเด้อ ระวังเด้อ ไอ้ตัวเล็ก ตัวเล็กระวังไฟไหม้เด้อ นู่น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  ดมไฟอีก เอาไฟเหยียบ เหยียบไฟ เหยียบไฟ อุ้ย อุ้ย เอา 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 โอ้ย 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 แย่งกัน โอ้ย ไฟไหม้ก็บ่ย่านนี่ ไฟไหม้เสาแล้วนี่ ไฟสิไหม้ขา ไฟไหม้ โอ้ย น้อย ไฟไหม้นั่นน่ะ โอ้ ไฟก็บ่ย่านเวลา นั่นนั่นนั่น เอาแล้ว หาแม่แล้ว เอา เอา หาหม่องลงได้บ่ เอา เอา สิหมุนหม่องใด หมุนหัวเขาเด้อ โอ้ หัวน้อยก็ได้ โอ้ ฮู้อีกเนาะ ฮู้หม่องเขาง่ายอีกนะ ฮู้หม่องบ่มีหนามอีกเนาะ โอ้ หากินตามธรรมชาติเนาะ งัวก็ได้ หน้าแล้ง รอเจ้าของพากลับบ้าน มารออยู่ตรงนี้แหละ เจ้าของไปไส เจ้าของคือบ่พากลับบ้าน เห็นควันไฟหอมๆ บ่นั่น เห็นควันไฟหอมๆ บ่ ไฟไหม้ปากเด้อ ไฟไหม้ขาเด้อนั่นน่ะ วัวตอนบ่ายแล้วใกล้จะได้กลับบ้านแล้วค่ะ รอเจ้าของเขามารอรับ มาพากลับบ้าน ถ้ากลับบ้านเองมัวแต่แวะซ้ายแวะขวาไม่ถึงไหนสักที ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและให้กำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ